ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ่อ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 กับพ่อแต้มพี่น้องพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดพี่น้อง ครับหวยลาวออกไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสองแปด หนึ่งห้าเก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้เลขเด่นตัวเด่นบ่มาเลยพี่น้อง ครับมาหา มาแปดนะพี่น้องเนาะ มาตัวรองสี่บ่มา แปดหนึ่ง หนึ่งคะแนนหน่อย ห้า เก้า นะครับ เอาเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ ครับเขาจะตัวรองนะพี่น้องเนาะห้ากับแปดนะครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับเนาะมีอาจารย์ในได้เขาอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง แปดหนึ่งห้าเก้านะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู่คำชนนะพี่น้องเด้อ ปู่คำชนบนล่างวิ่งรูดสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ดประมาณจักตัวได้พี่น้อง ครับจับคู่กับรุดไปเนาะพี่น้องเนาะแปดหนึ่งห้าเก้า ชุดวิ่งก็มีแต่หาตัวเดียว เอารุดก็คือรุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเนาะปู่คำชนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง แปดหนึ่งห้าเก้าโอ้พ่อช่างคมกระลุดได้พี่น้อง มีหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเนาะเลขวิ่งรุดนะพี่น้องหกกับเจ็ดบ่มา ครับมาแต่หลักหน่วยหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ออกแปดหนึ่งห้าเก้านะครับ เอาแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับห้า มาหาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่า จับคู่บ่มีบ่มีเก่าเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดนะครับ เขาจะเรียกวิ่ง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ จับคู่หลุดพี่น้อง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์โอ้พ่อสวัสดิ์มานำกันเบิดคู่โตเลยพี่น้องไอ้วันนี้เรียกวิ่ง โอ้เรียกกันไม่มาด้วยกัน มาทั้งสี่ตัว เลขติดบนล่างสองสี่ห้า สองโมมานะพี่น้องเนาะสี่โมมามาห้า ครับ ครับจับคู่กับรุดไปได้พี่น้องนะส่วนเลขไม่มาด้วยกันพี่น้องเก้าหนึ่ง แปดห้ามาเบิดคู่โตเลยงวดนี้ ครับ สิละมันกับบ่แน่นอนนะพี่น้องเนาะเลขบ่มาด้วยกันนี่ ครับห้าเก้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งมานำกันเบิดคู่โตทั้งสี่ตัว นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งรูดเจ็ด กับสาม ผมมาจักตัวพี่น้อง มีแต่หาตัวเดียวชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็รุดไปนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับแปดมานำกันเลยพี่น้องเออหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ จับคู่งวดนี้บ่มีหนึ่งแปดนะพี่น้องเนาะบ่มีแปดหนึ่งหนึ่งแปด ครับเรียกมานำกันอีกแล้วเซียนหยวน นะครับ เอา แต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ หนึ่งกับแปดมาด้วยกันนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ พ่อฉลองบนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้าเน้นที่สี่ สี่บ่มานะพี่น้อง มาที่เก้า ครับ ห้าเก้าเก้าห้านะพี่น้องเด้อนี่ ครับเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับไผกลับตัวไว้กะสิโชคมานกันอยู่นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดก็เข้าได้พี่น้องเด้อแต่ว่าปู่เน้นผิดตัวเห็นบ่ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ศูนย์บ่มาเลยพี่น้อง มาหนึ่ง ครับ ครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งเข่านะครับ ส่วนเก้าบ่มี หนึ่งเก้าสองเก้า ความแตกทั้งบนทั้งล่าง <laughs> เอาเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง แต่ว่าเลขจับคู่มีเก้าหาหาเก้าเลยพี่น้อง ครับ เก้าห้าเลขออกห้าเก้าเข้าตัวกลับนะครับเนาะปู่โคราชนะครับพี่น้อง ครับ ทางพระเจ้าขอกราบขอบพระคุณปู่อะไร ปู่โคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่กูแก้วพี่น้อง โอ้ยเกือบแตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ ปู่กูแก้วบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์มากเก้าพี่น้อง ครับ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสาม เกือบแตกสามตัวนะพี่น้องเนาะห้าเก้าสองห้าเก้าศูนย์ นะครับปู่กูแก้ว เอารุดก็คือรุดเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเด็กวิ่ง ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ปู่กูแก้วนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้องโอ้ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่บ่มานะพี่น้องเนาะ มาหา ครับ ห้า แปดเก้า แล้วครับเก้าห้า ครับปูเน้นผิดตัวพี่น้องเนาะ ห้าเก้าเข้าตรงๆนะครับ ไป ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง โอ้เซียนหนองคายก็ มาทั้งสองตัวนะพี่น้องเนาะ แปดกับเก้า ครับเน้นพิษตัวนะพี่น้องเนาะเก้าห้าห้าเก้านะครับ เรียนหนองคายพี่น้องเด็กวิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง ครับแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าออกแปดหนึ่ง ชุดวินนะพี่น้องเนาะ บุยหนึ่ง นะครับ เอา เตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้องโอ้เซียนชัยวานงวดนี้ก็ เข่าเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นพร้อมบนล่างวิ่งโดดสี่กับห้า มาหาเนาะพี่น้องเนาะ ห้าเก้าเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเซียนชัยวาน นะครับ เอาไปโศกไปมันพอแต้มกันดีเขียนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ห้าเก้า นะครับ ไปต่อครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ห้าเก้าเข้าตรงๆไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยสี่เก้า แปดเก้าแปดสี่ เลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ แปด ต่อจับคู่รุดเด้อพี่น้องเด้อเซียน ขาดปัดนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะพี่น้องเนาะเลขวิ่งบ่หลุดนะพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มพี่น้องของพ่อแต้มก็หลุดอีก หกเจ็ดแปด มาแตะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ แปด หกโบมา บ่มีหนึ่งบ่มีเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่คือผลหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้ออื่นก็พบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะเข้าหลายอาจารย์อยู่พี่น้องหลุดก็หลายอาจารย์ นะครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มสิบ่ทบทวนอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับมื้อนี้ขอให้นอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นพบพ้อกับพ่อแต้มใหม่ ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม